คุณท็อปครับคุณท็อป
ช้าๆครับพี่ช้าๆเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะพี่แป๊บนึง
แพ้เลย
อะไรอ่ะ
อะไร
ก็ลูกโป่งแตกจากเขา
ห้องพักใกล้มหาลัยผู้ชายลักษณะ ตุ้งติ้งแยกออกเป็นชิ้นเล็กๆทางออกทำคำสร้อยท้ายประโยคขอร้องของผู้หญิง
บริการด้านเรีย
พูดติด
หอแตวแตกไง
หอแตวแตกอะไร
หอแตวแตกแหก หอแตวแตกแหกนะยะ หอแตวแตกแหกโควิด มันหอแตวแตกอย่างเดียวก็ได้
โดนเลยโดนเลย
หอแต๋วแตกแหกนะคะ
ห
อแตวแตกแหกนะคะ
ผิดมาปั๊ม พร้อมหนึ่งปั๊มครับ
เสื้อลูกมาใส่
ขึ้นสุดลงสุด
เบาๆอาเบาๆเบา
คุณฮอตครับ
ครับ
เรียกคนอื่นอย่างสุภาพ ชาตโยดมไม่เล็ก
ตอบ ตอบ
อะไรขาวเขาดี อะไรวะอะไรวะ
โดนแล้วแตกแล้วอย่างเงี้ยแตกแล้ว
คุณชายใหญ่
โอ้
โห ขึ้นมาปั๊มเลยครับพี่ลงลง
เอาแล้ว พี่ลงใส่ไว้แตกแน่แตกแน่
จบไป
เว้น
จบไป
1 2 3
เฮ้ย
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 เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่
นี่ลุ้นจนกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
ยังอยู่เว้ย
ไม่ไหวเลยนะเนี่ยกลัว
เดี๋ยว
ระเบิด
พี่
อะไร
อันนั้นกลัวหรือตึงโบท็อก
คนต่อไปครับคุณแจ็ค
ครับ
วิญญาณ ดูแลใจใส่ ผู้ที่กำเนิดจากแม่มนุษย์
โอ้โห
ผีเลี้ยงลูกคนครับ
ผีเลี้ยง
ลูกคน
ผีเลี้ยงลูกคนถูกต้อง ตาต้าครับ
ค่ะ
สถานศึกษาระดับปริญญา สถานที่สกัดวัสดุที่มีค่าทางธรณี
มหาลัยเหมืองแร่ค่ะ
เฮ้ยมหาลัยเมืองแร่ถูกต้อง ทุกคนเก่งเลยอะ
โคตรเก่งเลยสุดยอดเลยครับเก่งมากเลยโคตรเก่งเลย
คุณเอิร์ธพร้อมไหมครับ วันออกพรรษา
หมดแล้ว
15หมดแล้ว15
15ค่ำเดือน11
ฮะ
15ค่ำเดือน11
15ค่ำเดือน11ถูกต้อง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไนกี้
ไนกี้
เว้ยวนมาทางนี้อีกแล้ว
และไอ้นี่แตกง่ายด้วยไปเตรียมตัวเลย
ปล่อยพี่จะเพิ่งนี่ใจยังไม่ดีใจบาง
ห้ามช่วยนะห้ามช่วยนะ
เฮ้ยส่วนใหญ่จะช่วยกันห้ามช่วยนะเว้ย
ห้ามช่วย
ห้ามช่วยผมน่าจะช่วยตัวเองได้นะทุกคน
เขาจะช่วยตัวเองได้ พร้อมนะไนกี้ เริ่ม มาเลด ทำให้คมการใช้มือสัมผัสที่อยู่อาศัยหลังไม่ใหญ่
โดนแล้ว
รับจากบ้านเล็ก
สายลับจากบ้านเล็กถูกต้อง ได้
ดีใจ
เดี๋ยว บอกแต่ไม่ออกเสียงก็ได้ใช่ไหม
อะไรมีด้วยเหรอ
บอกแต่ไม่ออกเสียงก็ได้ใช่ไหม
ห้ามช่วยห้ามช่วย
ไอคนนั้นห้ามช่วย
อ่ะโก
ครับ
คนคุ้นเคยเป็นกันเอง
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทถูกต้อง
วนไปที่นี่อีกแล้ว แล้ว
คุณท็อปครับคุณท็อป
ช้าๆครับพี่ช้าๆเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะพี่แป๊บนึง
อ้าว อ้าว แพ้เลย
อะไรอ่ะ
อะไร
ก็ลูกโป่งแตกจากเขาอ่ะ
ก็ทีมนี้ยังยืนอยู่ไงแล้วก็คุณก็เผอิญว่าคุณยังไม่ทันได้ตอบเพราะฉะนั้นมันระเบิด
เขายังคาอยู่ไงไม่งั้นเขาให้คาไว้ทำไมวะ
คาไว้เพราะฉะนั้นทีมครับพระเอกของเราแพ้